ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีนะครับวิธีการหารายได้เสริมแบบฟรีๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับจะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูนะครับผมการใช้งานคร่าวๆนะครับของแอปตัวนี้นะครับก็คือเราแค่เข้าไปดูวิดีโอสั้นๆนะครับ คล้ายๆกับแอป TikTok เลยนะครับและเราก็จะได้รับเหรียญมานะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นแอปอะไรนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราได้เข้ามาอยู่ในตัวแอปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพื่อนก็สามารถ ไปกดดาวน์โหลดนะครับในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะไปค้นหาใน Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเพื่อความสะดวกนะครับง่ายๆก็เข้าไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคต่อไปนะครับเขาก็จะให้เรานะครับทำการเลือกนะครับเลือกภาษานะครับเราก็หาเลยนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ โอเคหาภาษาไทยนะครับนี่นะครับภาษาไทยโอเคจิ้มไปนะครับแล้วกดยืนยันจึ๊ก โอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานของแอปนี้นะครับก็จะง่ายๆเลยนะครับเหมือนกับแอป TikTok ที่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับเล่นอยู่เลยนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีวิดีโอต่างๆนะครับพอเราเลื่อนไปนะครับก็จะมีวิดีโอใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเห็นไหมครับก็อาจจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับแล้วถามว่านะครับเราจะได้รับเหรียญยังไงนะครับผม วิธีการที่เราจะได้รับเหรียญนะครับจากแอปตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องเข้าไปทำการ สมัครใช้งานก่อนนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการสมัครใช้งานนะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้ที่เขียนว่าฉันนะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับของฉันตรงนี้นะครับเพื่อนๆทำการจิ้มไปได้เลยนะครับจึ๊ก
นะครับ
โอเค เสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดที่คำว่าคลิกเพื่อลงทะเบียนนะครับนี่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับจิ้มไปจึ๊ก โอเคเสร็จทีนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในหน้าของการลงทะเบียนนะครับหรือว่าการสมัครใช้งานนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทีละหัวข้อเลยนะครับหัวข้อแรกนะครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้ เขาจะให้เราเลือกโซนนะครับตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับเป็นไทยแลนด์นะครับตรงนี้ โอเคเพื่อนๆสามารถทำตามผมได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเลือกที่คำว่าไทยแลนด์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดเครื่องหมายนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับผมจิ้มไปเลยจึ๊ก โอเคก็เป็นไทยแล้วนะครับเสร็จทีนี้นะครับในส่วนของ หมายเลขโทรศัพท์นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับจะต้องตัดศูนย์ออกนะครับเหมือนกับว่าเพื่อนมี0 089533อะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็ใส่ไปเลยนะครับ89533นะครับก็คือเราตัดศูนย์ออกไปนั่นเองนะครับผม พอเรานะครับทำการ กรอกหมายเลขโทรศัพท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนก็นะครับมาทำการตั้งรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่รหัสผ่านพวกนี้นะครับ ก็ตั้งไปได้เลยนะครับส่วนรหัสผู้ปกครองนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการกดลิงก์นะครับ ที่ผมแปะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรหัสของผมนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ รหัสมันไม่เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องการรหัสนะครับผมจะแปะรหัสนะครับ เอาไว้ให้ข้างๆคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมก็สามารถนำรหัสผมนะครับ ไปใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าเรานะครับใส่รหัสอ้างอิงนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ โอเค พอเรานะครับมาทำหัวข้อตรงนี้นะครับ พอเราทำหัวข้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พอใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะเหลือตรงนี้นะครับ รับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับจะให้ทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ทำไมถึงต้องทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขานะครับจะส่งเป็นรหัส OTP มานะครับ และเดี๋ยวมันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ในตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังกรอกข้อมูลไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะหมดซะก่อนนะครับ ผมก็เลยนะครับ แนะนำให้มา รับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ก็กดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับผม
ครับผม
เสร็จทีนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ทำการสมัครใช้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่นะครับจะมีเหรียญตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งของมันอยู่เรื่อยๆนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญเพนกวินนั่นเองนะครับ ผมเราสามารถเก็บสะสมเหรียญนี้นะครับ แล้วก็นำไปแลกนะครับ เป็นเงินได้นะครับ ผมตรงนี้โอเค เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่เหรียญมันวิ่งครบรอบนะครับ ดูซินะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ยังไงนะครับผม โอเค นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ โอเค เสร็จทีนี้นะครับ เราจะไปดูเหรียญดูตรงไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่าของฉันนะครับ นี่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจิ้มไปจึ๊ก โอเค แล้วก็ไปที่กระเป๋าเงินของฉันนะครับก็หัวข้อนี้เลยนะครับ ผมดูซิ จึ๊บ โอเค นี่นะครับ ผมก็ได้มา100นะครับ28แล้วนะครับ ผม128เหรียญนะครับเห็นไหมครับ เราแค่เข้าไปดูวิดีโอนะครับ เราก็สามารถได้รับเหรียญฟรีแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปหน้าหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็มาที่หน้าหลักนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ก็คือ4หัวข้อนี้เลยนะครับ ผมจะมีหน้าหลักนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์นะครับ แล้วก็ข้อความ แล้วก็ข้อความนะครับ ผม แล้วก็ของฉันตรงนี้นะครับ ผม โอเค หน้าหลักตรงนี้นะครับ ก็คือหน้านะครับ ที่เราเข้ามาเล่นเหมือนกับ TikTok เลยนะครับนี่นะครับ เราก็เลื่อนดูวิดีโอไปนะครับ เหรียญมันก็จะวิ่งของมันไปนะครับ เราก็รับเหรียญเรื่อยๆนะครับ ผมตรงนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าของผลประโยชน์นะครับ ตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับ ผลประโยชน์นะครับก็คือจำนวนเหรียญนะครับที่เราได้มานั่นเองนะครับผมโอเค อันต่อไปนะครับก็คือข้อความนะครับผมตรงนี้นะครับจิ้มไปดูซิมันคืออะไรนะครับ ในส่วนของข้อความตรงนี้นะครับก็จะเป็น การอัปเดตนะครับของแพลตฟอร์มของเขานะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะครับ ผมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ เราก็สามารถน่าจะพูดคุยกับทีม support เขาได้ด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับของฉันนะครับ ตรงนี้นะครับของฉันตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้นะครับก็จะมีศูนย์กลางการทำ ธุรกรรมนะครับ ผมคอลเลกชันของฉันกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็รางวัลการขุดเหรียญนะครับโปรโมทเพื่อสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่านั่นเองนะครับผม โอเค เสร็จทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับลองไปกดดูที่อันแรกเลยนะครับ ศูนย์กลางการทำธุรกรรมนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ จิ้มไป โอเค แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็คือเรานะครับสามารถที่จะมาซื้อขายเหรียญได้นั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูวิดีโอมาแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีเหรียญนะครับ พอที่จะขายได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็นำมาขายตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะซื้อเหรียญก็ได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับการซื้อการขายตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนเก็บได้ถึง 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญนี้นะครับ ถ้าตกเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 280 นะครับผมที่ผม ดูมานะครับ ถ้าเป็น สกุลเกี่ยวกับ Bitcoin ซาโตชิอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น 0.048880 นะครับผมก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 280 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเค กดย้อนกลับไปนะครับคอลเลกชันของฉันนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอของเรานะครับ เราสามารถอัปโหลดวิดีโอของเรานะครับ ลงไปได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงวิดีโอไปนะครับ แล้วก็มีคนมาดูนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับผม กดลงวิดีโอตรงไหนนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ รูปบวกตรงนี้นะครับ ผมจิ้มไปนะครับ แล้วเราก็สามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปได้นะครับ ก็เหมือนกับ TikTok เลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็คือกระเป๋าเงินของฉันนะครับ ผมอันนี้นะครับกระเป๋าเงินของฉันตรงนี้นะครับ จิ้มไป ก็ จะเป็นจำนวนเหรียญที่เราได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค กดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็รางวัลการขุดเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองจิ้มไปนะครับ คืออะไรนะครับ การขุดเหรียญรายวันนะครับ แล้วก็แพ็กเกจการขุดนะครับ ผมตรงนี้กดไปที่การขุดเหรียญรายวันเลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี ภารกิจนะครับ ตรงนี้ก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวงให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเราทำครบแล้วนะครับ ก็จะเป็น5/5นะครับ เมื่อกี้ผมดูได้แค่วิดีโอเดียวอยู่เลยนะครับ ก็ยังเป็น1/5อยู่นะครับ ผมตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ รางวัลเพิ่มมาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็แพ็กเกจการขุดนะครับ ตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ จะเป็นเครื่องขุดเหรียญนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนแล้วนะครับ ผมแต่แนะนำให้เพื่อนนะครับ ไปทำฟรีกันก่อนนะครับ เล่นฟรีก่อนเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ โปรโมทเพื่อสร้างรายได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็กดไปที่การโปรโมทของฉันนะครับ ผมการโปรโมทของฉันตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยจึ๊ก <coughs> เสร็จทีนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็เรานะครับทำการคัดลอกนะครับ ผมคัดลอกลิงก์นะครับ นี่หรือว่ากดที่คำว่าคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ส่งให้เพื่อนเล่นนะครับ ผมส่งให้เพื่อนส่งให้ญาติเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็คนที่สมัครต่อจากเรานะครับ รู้สึกว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ 1,000 เหรียญไหมไม่แน่ใจนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเพื่อนๆเองนะครับ ที่ส่งลิงก์ให้คนอื่นไปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 15% นะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ พอดีแอปตัวนี้นะครับ มันเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ นี่ผมก็ ศึกษามานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาเล่นพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับผม เสร็จทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกด สมัครใช้งานหรือว่าดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็ มันไม่ขึ้นรหัสผู้ปกครองนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนำรหัสนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปกรอกได้เลยนะครับ ของผมนะครับจะเป็น 122844 นะครับผมถ้าใครกรอกรหัสของผมมานะครับ มาอยู่ในทีมเดียวกับผมนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ทีมงานของฉันตรงนี้นะครับ ลองจิ้มไปดูนะครับ ก็จะเป็นนะครับเพื่อนที่เราสามารถเชิญมาได้อะไรประมาณนี้นะครับ สมาชิกลองอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเพื่อนเลยนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ถนัดเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับ แอปนี้ก็เล่นได้นะครับ สามารถหาเองได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ รู้สึกว่าใน 1 วันนะครับ เราน่าจะหาเหรียญได้อยู่ที่ประมาณ 900 กว่าเหรียญนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ต่อไป แก้ไขรหัสผ่านแบ็คลิสต์เกี่ยวกับเราอะไรพวกนี้นะครับก็มีการเลือกภาษา clear cache นะครับออกจากระบบนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูพื้นๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับกดไปหน้าหลักกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคครับผมวิดีโอนะครับมันจะมีเสียงนะครับแต่ว่าผมปิดเสียงไปนะครับผมตรงนี้นะครับพอดีเดี๋ยวเสียงมันจะเข้ามารบกวนนะครับตรงนี้นะครับก็เลื่อนดูได้เลยนะครับพอเราไปดูคลิปอื่นนะครับหรือว่าวิดีโออื่นนะครับเหรียญตรงนี้มันก็ยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับจะลองเล่นให้สุดดูนะครับ ก็คือใน1วันนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ910เหรียญนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าถ้าได้ครบ910เหรียญแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูที่ผลประโยชน์ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ผมมีอยู่364นะครับผมดูไป2วิดีโอนะครับก็คือภารกิจรายวันนะครับผม ภารกิจรายวันนะครับเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงไหนแล้วเอ่ย รางวัลการขุดนี่นะครับการขุดเหรียญรายวันนะครับ นี่นะครับที่ผมดูไป2วิดีโอนะครับผมตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับยังมีคำว่าลดราคาด้วยนะครับตรงนี้ลองกดเข้าไปดูซินะครับว่าคืออะไรนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปทำภารกิจนี้ให้จบดูนะครับก็คือทั้งหมด5วิดีโอนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับ ข้ามไปดูนะครับตอนที่ผมดูวิดีโอครบแล้วกันเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำภารกิจนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือ1วันนะครับเราจะดูได้5วิดีโอนะครับเราสามารถรับเหรียญได้อยู่ที่ประมาณ910เหรียญนะครับเพื่อนสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับว่าเหรียญของผมนะครับตรงนี้หายไปแล้วนะครับ สถิตินี้นะครับเรามาดูนะครับที่คำว่าผลประโยชน์กันนะครับผมตรงนี้นะครับจิ้มไปจึ๊ก โอเคนี่เลยนะครับนี่นะครับผม900นะครับผม910เหรียญนะครับผมก็ได้ทำภารกิจนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปดูในภารกิจรายวันหน่อยนะครับโอเคการขุดเหรียญรายวันนะครับโอเคนี่นะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราสะสมไปนะครับ1อาทิตย์นะครับเราก็จะได้เหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ6,730 เหรียญนะครับถ้า ผมคูณเลขไม่ผิดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าเหรียญนะครับผม6,000 กว่าเหรียญนี้เราก็สามารถที่จะขายเหรียญได้แล้วนะครับเพราะว่าการขายเหรียญของเขานะครับจะอยู่ที่ 5,000 เหรียญนั่นเองนะครับ การขายเหรียญนะครับอยู่ตรงไหนแล้วเอ่ยนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคไม่ใช่กระเป๋าเงินนะครับศูนย์กลางการทำธุรกรรมนะครับ นี่นะครับถ้าเราจะมาขายนะครับนี่เขาก็จะระบุเลยนะครับ จะอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ 5,000 นะครับจะเป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็ 20,000 60,000 200,000 600,000 นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ1ล้านเหรียญนะครับผม ตอนนี้นะครับ แล้วก็เจ้าเหรียญ เพนกวินตัวนี้นะครับ เหรียญของเขานะครับรู้สึกว่าตอนนี้นะครับราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าวันนี้นะครับ เรามีอยู่ 5,000 เหรียญนะครับได้280ใช่ไหมครับถ้าเราขายนะครับแต่ถ้าผ่านอีกสัก10วัน20วันนะครับ เหรียญนะครับทำการดีดตัวขึ้นมานะครับทำให้ราคาสูงขึ้นนะครับอาจจะแค่ 5,000 เหรียญนะครับเราก็อาจจะได้ไปถึง500 600อะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับแล้วก็สกุลเงินนั้นๆนะครับว่าในช่วงนั้นนะครับเขาอยู่ขาขึ้นหรือว่าขาลงอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเหรียญนะครับชนิดเดียวกับพวก Bitcoin BTC Ethereum อะไรพวกนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้มาขายให้ดูนะครับผมตรงนี้นะครับเพราะว่าพอดีเหรียญผมนะครับมีอยู่แค่900เหรียญนะครับเดี๋ยวถ้าผมนะครับทำครบ 5,000 เหรียญแล้วนะครับพอที่จะทำการถอนออกมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คือรางวัลการขุดตรงนี้นะครับจะมีแพ็กเกจการขุดเหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมลองกดไปดูนะครับพอดีเมื่อกี้นะครับผมอธิบายนะครับยังไม่ค่อยละเอียดนะครับในส่วนของแพ็กเกจการขุดตรงนี้นะครับก็คือการซื้อเครื่องขุดนั่นเองนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการลงทุนแล้วนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับหรือว่า ไม่พร้อมที่จะยอมรับความเสี่ยงตรงจุดนี้นะครับก็แนะนำให้ไปทำฟรีนะครับผมไม่แนะนำให้ลงทุนเด็ดขาดนะครับผมตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนนะครับทำการลงทุนนะครับเพื่อนจะต้อง มั่นใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยงกับผลที่จะตามมาได้นะครับผมแต่ว่าแอปตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับผมว่าความปลอดภัยก็น่าจะมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับโอเค ตรงนี้นะครับผมมาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับไม่ได้แนะนำชักชวนให้มาลงทุนอะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากผมจะแนะนำให้ทำฟรีกันซะส่วนมากนะครับโอเคตรงนี้นะครับก็น่าจะนะครับน่าจะประมาณเราสามารถซื้อเครื่องขุดได้ประมาณ7เครื่องนะครับผมแล้วก็การแปลงตรงนี้นะครับก็คือนี่นะครับก็จะเป็นเครื่องขุดต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีเครื่องขุดต่างๆนะครับก็จะมีราคาคอยของเขาอยู่นะครับสามารถอยู่ได้กี่วันนะครับเราจะได้รับต่อวันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับการผลิตออกมานะครับเหมือนกับเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 27,000 นะครับ300คอย300อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ตรงนี้แล้วก็หมดอายุนะครับก็คือ เครื่องขุดนะครับที่เราซื้อมาแล้วก็มันหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับอยู่ได้30วันนะครับส่วนมากจะอยู่ได้30วันทั้งนั้นเลยนะครับก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับรายละเอียดของเครื่องขุดต่างๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเข้ามาอ่านดูแล้วกันนะครับแพ็กเกจเครื่องมือการขุดนะครับผมประเภทและจำนวนการขุดนะครับตรงนี้นะครับก็ ดูวิดีโอกี่นาทีนะครับ แล้วเราสามารถนะครับได้กำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรยังไงตรงนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับติดปัญหานะครับตรงไหนนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับ ตัวแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะแปะลิงก์นะครับ ของทีมงานนะครับลิงก์ support นะครับเอาไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น ลิงก์กลุ่มด้วยนะครับ จะเป็นกลุ่มของคนที่ทำแอปนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานแอปตัวนี้อยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยนะครับ แล้วก็เข้าไป ทักทายนะครับ แล้วก็เข้าไปสอบถามปัญหาได้เลยนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ หรือว่าจะ ติดต่อผมนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับถ้าติดปัญหาตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค แล้วก็กดไปที่หน้าหลักนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการใช้งานของเจ้าแอปนี้นะครับ หรือว่าเจ้าเพนกวินนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่าเพนกวินแล้วกันนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับยังไงนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หรือว่าผมนะครับได้ทำการถอนเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผม อยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ